YimYam TV.
ฮะลืมปิดไฟ หนูยิ้มมานี่ก่อนค่ะ มานี่ก่อน หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จทุกครั้ง ต้องปิดไฟด้วยนะคะ
ค่ะ ขอโทษ
I'm sorry.
ไม่เป็นไรค่ะ เยี่ยม
Good. เย็นจังเลย
หนูแย้มขา
อะไรคะ
เปิดตู้เย็นนานๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันเปลืองไฟมากๆเลย
เข้าใจแล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามารีบปิดตู้เย็นกันเลยดีกว่า เยี่ยม
Great!
น้องๆ คะ ไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นต่อทุกคนในบ้านเรานะคะ หากน้องๆ นะคะ ช่วยกันประหยัดไฟ ไม่เพียงแต่จะช่วยประหยัดเงินของคุณพ่อคุณแม่ ยังช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะ เราจะมีวิธีประหยัดไฟยังไงบ้าง เราไปชมการ์ตูนกันเลยดีกว่าไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
Let's go.
สวัสดีจ้า สองสาวกำลังดูทีวีกันอยู่หรอ ดูท่าทางสนุกเชียว กำลังดูเรื่องอะไรกันนะ เอ๊ะ แม่ปุ๋ยมาล่ะ มีอะไรเหรอคะแม่ปุ๋ย นี่มันบิลจ่ายค่าไฟนี่นา โอ้ตายแล้ว ค่าไฟเดือนนี้สูงมากเลย แม่ปุ๋ยบอกว่าถ้าขืนพวกเรายังใช้ไฟฟ้ามากแบบนี้อีก ต่อไปคงไม่ไหวแน่ๆ เราจะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ แล้วอาจจะถูกตัดไฟได้เลยนะ อ๋อ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องแย่มากแน่ๆเลย เราจะทำยังไงกันดีนะ รู้แล้วล่ะ แม่ปุ๋ยเสนอว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เราจะมาช่วยกันประหยัดไฟนะ คืนนี้ไปนอนกันก่อน แล้ววันพรุ่งนี้แม่ปุ๋ยจะมาบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง เช้าแล้วจ้า หนูยิ้มหนูแย้มตื่นกันเถอะแม่ปุ๋ยมาปลุกแล้วนะ วันนี้เรามาเริ่มสตาร์ทการประหยัดไฟในบ้านกันเถอะ เริ่มด้วยการปิดไฟในห้อง เพราะตอนกลางวันเรามองเห็นด้วยแสงธรรมชาติไม่จำเป็นต้องใช้ไฟ และเปิดหน้าต่างให้แสงแดดส่องเข้ามาในห้องแทน จะช่วยประหยัดไฟฟ้าได้ยังไงล่ะ แถมลมพัดเข้ามาช่วยระบายอากาศด้วย ฮ่า เย็นสบาย ต่อไปเรามาช่วยกันแยกของเสียที่อยู่ในตู้เย็นเอาออกมาทิ้ง เพื่อลดการใช้พลังงานที่มากเกินไป ตู้เย็นจะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะ เอ้า ไหนมาช่วยกันดูซิ มีอะไรเป็นของเสียที่ต้องทิ้งบ้าง ชิ้นนี้เสียแล้วทิ้งได้เลย ชิ้นนี้ก็ทิ้งได้เลยนะ ชิ้นนี้ยังไม่เสียนะ ชิ้นนี้ไม่ใช่จ้า ชิ้นนี้ทิ้งได้เลยจ้า ถูกต้อง เก่งมาก เย้ เรียบร้อย เอาของเสียออกจากตู้เย็นหมดแล้ว เก่งมากเลยจ้า โอ๊ะ ดูเหมือนผ้าที่ซักจะเสร็จแล้วนะ แม่ปุ๋ยไปหยิบผ้าก่อน เอาละมาช่วยแม่ปุ๋ยตากผ้าที่ราวตากกันนะ ตากผ้ากับแสงแดดแทนเครื่องอบความร้อน ช่วยประหยัดไฟได้ดีเลยล่ะ แถมผ้าที่ตากยังหอมสดชื่นอีกด้วย โอ้โอ ดูเหมือนหนูยิ้มจะหิวขึ้นมาแล้วสิ งั้นเราไปพักกินมื้อกลางวันกันเถอะ
Okay.
หนูแย้มเดี๋ยวก่อนจ้า แม่ปุ๋ยบอกว่าตอนนี้เรายังเปิดไฟไม่ได้นะ เพราะวันนี้เราต้องช่วยกันประหยัดไฟจ้า แต่ว่าในห้องครัวมีแสงไม่พอ ถ้าไม่เปิดไฟเราอาจจะเสียสายตาได้ งั้นจะทำยังไงดีล่ะ ดูเหมือนแม่ปุ๋ยจะมีไอเดียดีๆล่ะ ตามแม่ปุ๋ยไปกันเถอะ อ๋อ เปลี่ยนมาเป็นปิกนิก กินข้าวนอกบ้านแทนนี่เอง กินข้าวท่ามกลางธรรมชาติ รับลมเย็นๆ แสงแดดอุ่นๆ แถมยังช่วยประหยัดไฟได้ดีมากๆเลย เพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดไฟฟ้าที่บ้านกันด้วยนะ ถ้าเราช่วยกันประหยัดไฟ เราจะได้มีไฟฟ้าใช้กันนานๆ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่ได้เยอะเลยนะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สนุกหรือเปล่าคะ การช่วยกันประหยัดไฟสำหรับน้องๆนะคะ คงจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะ หากน้องๆนะคะ ช่วยกันประหยัดไฟ คุณพ่อคุณแม่จะต้องภูมิใจแน่ๆเลย
แม่ปุ๋ยคะเราห้ามเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ
ขอโทษค่ะ
เราต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ
ได้ค่ะ
น้ำที่เสียไปเราสามารถเอาไปรดต้นไม้ได้10 ต้นเลยนะคะ ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอคะ ขอโทษด้วยนะคะ
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ น้องๆ คะ การช่วยกันประหยัดน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ แต่เอ๊ะ ถ้าเราจะประหยัดน้ำเราจะต้องทำยังไงอะคะ งั้นเราไปชมการ์ตูนกันดีกว่าไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
วันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย หนูยิ้มหนูแย้มก็ร้อนเหมือนกันสินะ ว่าแต่ทำไมถึงออกมานั่งพัดกันข้างนอกล่ะ ก่อนหน้านี้หนูยิ้มหนูแย้มกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่นล่ะ จากนั้นแอร์ก็มีเสียงดังขึ้นมา เด็กๆพยายามจะเปิดแอร์กันเพราะอากาศที่ร้อนจัด ท่าทางดูเหมือนจะไม่ได้ผล จนแล้วจนรอดแอร์ก็ยังไม่ติด ทันใดนั่นเอง ชิ้นส่วนแอร์ก็ตกลงมา เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้สินะ ถึงนั่งพัดก็ยังไม่หายร้อนเลยหรอ จะชวนไปไหนหรอหนูแย้ม ว้าว นั่นสระน้ำเป่าลมนี่นา เทลูกบอลลงไปเยอะๆ เติมน้ำกันเติมน้ำกัน <laughs> น่าสนุกจังเลย เย้ กระโดดลงไปเลย เด็กๆ happy กันมากๆ ดีจังนะ เอ๊ะ นั่นอะไรนะลืมปิดน้ำหรอ และแล้วเวลาก็ผ่านไป แม่ปุ๋ยกลับบ้านมาแล้ว โอ้โห ซื้อแอปเปิลกลับมาด้วย น่ากินจัง หนูยิ้มจะเอาแอปเปิลไปล้างให้เอง ทำไมน้ำไม่ไหลล่ะ หนูยิ้มรีบไปบอกแม่ปุ๋ยว่าน้ำไม่ไหล ทำยังไงดีคะ ทำยังไงดี น้ำยังไหลอยู่สินะแต่ต้องไปดูที่ถังเก็บน้ำแล้วล่ะ โอ้ ยังมีน้ำเหลืออยู่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เย้น้ำกลับมาไหลแล้ว คราวหน้าหนูยิ้มต้องไม่ลืมปิดน้ำนะเพราะถ้าเราไม่ประหยัดเราจะไม่มีน้ำใช้ถึงตอนนั้นจะต้องแย่แน่ๆเลยเข้าใจไหมคะ เพื่อนๆก็เหมือนกันนะเราควรที่จะรู้จักประหยัดน้ำและใช้อย่างพอดีถ้าหากเผลอลืมหรือเปิดทิ้งเอาไว้อาจจะทำให้เราไม่มีน้ำใช้ได้เลยนะเราต้องใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่ออนาคตของพวกเรากันด้วยนะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ หากเราไม่ช่วยกันประหยัดน้ำก็อาจจะเกิดผลเสียตามมาก็ได้นะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
คงไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆก็ช่วยกันประหยัดน้ำได้ง่าย ๆ ได้เลยนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย